มาซาดะอิชิอิชมเกมรุกเวียดนามสุดอันตรายอาจเจอฝนตกและสนามเละ สิบเอ็ด ตัวจริงใครลงสนามบ้างไปติดตามในคลิปนี้ส่วนฟุตซอลไทยได้เฮแฟนฟุตบอลได้ชมสดๆ ฟรีๆ ผ่านฟรีทีวีอย่างแน่นอนในศึกลูกหนังฟุตซอลโลกสมัยที่ เจ็ด ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยและต่างประเทศ หลังจากที่พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยนะครับพลาดลงสนามนัดอุ่นเครื่องศึกบอล แอล พี Bank Cup นะครับที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติรัสเซียนะครับทีมอันดับ สามสิบสาม ของโลก เนื่องจากว่าพายุยางินะครับได้พัดถล่มเวียดนามแล้วก็ทำให้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลของรัสเซียนะครับประกาศที่จะไม่ให้ทีมชาติรัสเซียลงสนามในเกมนัดดังกล่าวด้วยนะครับทำให้เกมถูกยกเลิกไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยก็ยังมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับเจอเจ้าภาพทีมชาติเวียดนามนะครับโดยจะฟาดแข่งกันในวันที่ สิบ กันยายนนี้ครับเวลา สองทุ่มตรงครับซึ่งก่อนเกมนะครับมาซาดะอิชิอิเฮดโค้ชของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็ได้เปิดเผยถึงการเตรียมทีมก่อนเจอกับพลพรรคดาวทองครับคู่ปรับในย่านอาเซียนว่าหลังจากที่ไม่ได้ลงแข่งขันกับรัสเซียนะครับทำให้ทีมชาติไทยมีเวลาฝึกซ้อมกันมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นจะส่งผลดีต่อพลพรรคช้างศึกอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของดราม่าสนามฝึกซ้อมที่ทางเจ้าภาพจัดไว้ให้ซึ่งไม่ได้คุณภาพนั้นทางมาซาดะอิชิอิก็ถือว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของสนามฝึกซ้อมแต่อย่างใดนะครับเจ้าภาพจัดมาอย่างไรทางทีมชาติไทยก็มีความมุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อมให้ได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับซึ่งการที่ทีมชาติไทยนะครับเจอกับทีมชาตินัดนี้นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เร้าใจอย่างแน่นอนครับซึ่งทางมาซาดะอิชิอินะครับก็ได้มีการชื่นชมทีมชาติเวียดนามชุดนี้นะครับว่ามีเกมรุกที่อันตรายมากๆนะครับซึ่งทางอิชิอิก็เชื่อว่านะครับเกมนี้เวียดนามน่าจะมีการปรับปรุงเกมรับให้ดียิ่งขึ้นกว่าเกมที่พวกเขาแพ้รัสเซียมา สามศูนย์ นะครับส่วนเกมรุกก็ต้องบอกว่าพวกเขาทำได้อย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ทางเกมรุกของทีมชาติเวียดนามน่าจะทำให้ทีมชาติไทยเจอความท้าทายในการรับมืออย่างแน่นอนครับซึ่งอิชิอินะครับก็ได้พูดถึงนักเตะเวียดนามหลายคนนะครับว่ามีศักยภาพที่ดีซึ่งทางอิชิอิก็พยายามย้ำกับนักเตะทีมชาติไทยนะครับว่าต้องไม่ให้นักเตะแนวรุกของเวียดนามได้มีพื้นที่เล่นแล้วก็พยายามไล่กดดันให้มากที่สุดนะครับเพื่อทำให้เวียดนามเนี่ย ไม่สามารถเล่นตามเกมของพวกเขาได้ครับส่วนสถิตินะครับของกุนซือชาวญี่ปุ่นที่คุมทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยพาทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามได้เลยนะครับคนล่าสุดก็คืออากิระนิชิโนะนะครับพาทีมชาติไทยนะครับเสมอกับเวียดนามไปสองเกมนั่นเองนะครับหากอิชิอิสามารถพาทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามได้เขาก็จะเป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นคนแรกนะครับที่พาพระพักตร์ช้างศึกเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ครับส่วนในเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่น่ากังวลหลังจากที่พายุยางินะครับได้พัดถล่มประเทศเวียดนามอย่างหนักนะครับล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยไม่สามารถลงฝึกซ้อมที่สนามมีดิงสเตเดียมนะครับรังเหย้าของพวกเขาแล้วก็จะเป็นสนามที่จะใช้ในการแข่งขันเจอกับทีมชาติไทยได้นะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกอย่างหนักนั่นเองนะครับทำให้ทางเวียดนามเนี่ยต้องกลับไปซ้อมที่โรงแรมนะครับแล้วก็มีการคาดกันว่าฝนอาจจะตกลงที่สนามมีดิงสเตเดียมนะครับในช่วงเกมการแข่งขันลงฟาดแข้งด้วยนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับของเวียดนามก็ได้เตือนว่าอิทธิพลของพายุดีเปรสชันนะครับยางิมีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มเพิ่มเติมในเวียดนามนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงที่กรุงฮานอยในช่วงคืนวันจันทร์และก็คืนวันอังคารอีกด้วยนะครับนั่นอาจจะส่งผลนะครับให้เกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามไม่ได้เป็นเกมที่มีคุณภาพมากนักนะครับถ้าฝนตกลงมาเนี่ยก็อาจจะทำให้สนามเละแฉะแล้วก็การ control บอลเนี่ยเป็นไปได้อย่างลำบากนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกมระหว่างไทยกับเวียดนามไม่ได้เข้มข้นเร้าใจอย่างที่จะเป็นก็ได้ครับส่วนในเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับคาดว่ามาซาดะอิชิอิไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นมากนักนะครับโดยจะใช้นักเตะตัวหลักนะครับแล้วก็นักเตะที่ถูกเรียกตัวเข้ามาแล้วก็เป็นนักเตะพลังหนุ่มนะครับผสมผสานกันเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับแผง back four ในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับซ้ายก็น่าจะเป็นสัสลักษณ์ไหประโคนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฝั่งขวานิโคลัสมิเคลสันนะครับน่าจะออกสตาร์ทร่วมกันนะครับขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับโจทานเข็มดีกับเอเลียสดอลลอมีโอกาสสูงนะครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงโดยมีสุพรรณทองสงเป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วนแดนกลางครับก็มีเทพป้อมพันธ์นะครับคอยบัญชาเกมขณะที่ตัวริมเส้นก็ต้องบอกว่าหลากหลายและก็อันตรายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วเอกนิษฐ์ปัญญาหรือแม้แต่จะเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับนอกจากนี้นะครับยังมีอนันต์ยอดสังวานนะครับเป็นผู้เล่นริมเส้นที่น่าจับตามองและมีโอกาสสูงที่จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับส่วนตัวรุกหรือว่ากองหน้าตัวเป้าอาจจะใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับนอกจากนี้ก็มีตัวสอดแทรกอย่างกรวิทยาสารวมไปถึงปาติกุตับสั้นหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับนั่นก็คือการสลับเอาสุนัขเหมือนตานะครับที่เล่นเป็นปีกขวาในช่วงหลังเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับ แอล พี แบงค์คัพนะครับระหว่างไทยกับเวียดนามก็จะลงฟาดแข้งกันในวันที่ สิบ กันยายนนี้ครับเวลา สองทุ่มตรงนะครับตามเวลาของประเทศไทยแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง นะครับแล้วก็ช่อง Facebook เอฟ เอ Thailand รวมไปถึงเพจช้างศึก YouTube ช้างศึกอีกด้วยนะครับซึ่งแฟนฟุตบอลชาวไทยก็สามารถติดตามแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจพลพรรคช้างศึกให้คว้าชัยชนะในเกมนี้นะครับเพื่อทำคะแนนในอันดับ FIFA Ranking ให้สูงขึ้นไปอีกครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหากทีมชาติไทยชนะในเกมนี้ก็อาจจะเป็นการเรียกกระแสให้ฟุตบอลไทยกลับมามีความนิยมเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ฟุตบอลลีกของไทยมีความคึกคักมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าหากแพ้ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นะครับอาจจะเกิดขึ้นแบบตรงกันข้ามก็ได้ครับส่วนลูกหนังโตเล็กทีมชาติไทยหรือว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็ได้เดินทางไปยังประเทศอุซเบกิสถานเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกสมัยที่เจ็ดครับระหว่างวันที่สิบสี่กันยายนถึงหกตุลาคมนี้นะครับโดยการเดินทางครั้งนี้นะครับก็นำทัพโดยบรรดาผู้เล่นและก็สตาฟโค้ชนะครับตัวหลักหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกฤษดาวงแก้วสุพุทธเถื่อนกลางรวมไปถึงจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปลงฟาดแข้งศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับบิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมแล้วก็ประธานฟุตซอลไทยนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฟุตซอลโลกครั้งนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็แฟนฟุตซอลไทยได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับโดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับคาดว่าช่องที่จะถ่ายทอดสดฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้น่าจะเป็นช่อง T-Sport นั่นเองนะครับส่วนอาการบาดเจ็บนะครับของอรุณเสนบัตรนะครับผู้รักษาประตูที่มีการบาดเจ็บในเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนัดพิเศษนะครับในเกมที่แพ้กัวเตมาลานะครับตอนนี้อาการก็ดีเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สามารถลงยืดและซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับเหลือเวลาอีกห้าวันเชื่อว่าเจ้าตัวจะฟิตลงสนามให้กับโต๊ะเล็กทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตอย่างละเอียดแล้วก็เช็คอาการบาดเจ็บจากทีมแพทย์อีกครั้งนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็จะพยายามนะครับที่เรียกความฟิตกลับมาเพื่อลงเฝ้าเสาให้กับทีมโตเล็กทีมชาติไทยด้วยนะครับส่วนประเด็นดราม่านะครับที่เกิดขึ้นของวงการฟุตซอลไทยนะครับในประเด็นที่สองนักฟุตซอลไทยนะครับไม่มีชื่อลงฟาดแข้งในฟุตซอลโลกครั้งนี้นั่นก็คือในรายของเทิดศักดิ์เจริญพงศ์นะครับรวมไปถึงทางปานัทกิติพาดุวงศ์นะครับซึ่งบิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจศิวัลก็ได้ออกมาตอบโต้ประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับว่าตัวบิ๊กปอมเองก็ได้ทราบเรื่องดราม่าการตัดตัวนักกีฬาด้วยนะครับซึ่งบิ๊กปอมเองขอพูดในนามผู้บริหารของฟุตซอลทีมชาติไทยว่าขอโทษที่มีการตัดตัวครั้งนี้ทำให้แฟนฟุตซอลไทยไม่สบายใจหรือไม่ถูกใจแล้วก็บิ๊กปอมก็ยืนยันนะครับว่ามีการพูดคุยกันมากมายทั้งประเด็นเด็กเส้นมีการตัดสินใจจากโค้ชคนอื่นที่ไม่ใช่โค้ชแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะเรียนนะครับว่าฟุตซอลไทยใช้โค้ชต่างชาติมา ยี่สิบห้า ปีการที่จะมีคนไปแทรกแซงโค้ชทีมชาติต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ โค้ชแต่ละคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีวิธีการทำทีมที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นบิ๊กป๋อมยืนยันนะครับว่าไม่มีเด็กเส้นแต่อย่างใดแล้วก็ทางทีมฟุตซอลไทยเนี่ยพยายามที่จะใช้นักเตะที่ดีที่สุดแล้วก็เข้ากับแท็กติกมากที่สุดในการแข่งขันฟุตซอลครั้งนี้อีกด้วยนะครับส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม บี นะครับโดยจะลงสนามเกมแรกนะครับเจอกับทีมชาติโครเอเชียนะครับโดยจะฟาดแข่งกันในวันที่ สิบสี่ นะครับกันยายนนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับส่วนเกมนัดที่สองนะครับจะเจอกับคิวบาวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเจอกับบราซิลนะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายนเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับโดยทุกเกมที่ทีมชาติไทยลงสนามนะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง T-Sport ก็สามารถส่งกำลังใจและก็เชียร์ประพักฟุตซอลทีมชาติไทยให้ไปได้ไกลที่สุดนะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องการเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยครับ